ไหนอาวุธมึงอะไหน
ไม่เป็นไรหยิบมีดมาให้กูเดี๋ยวพุ่งเอง
ตายแล้วคุณพระ
พูดเลย
อ้า ใช่สิ ตู้เย็นเมืองพม่าเนี่ยคอมมันใหญ่ พอแช่ทีไรเนี่ยนะมันก็แข็งปั๊บแล้วเว้ย
อย่างนี้ละโว้ย เราถึงได้เลือกใช้โตชิบ้า
ใช่
ไอ้แล้วเขาต้องว่าฮิตาปี้
เฮ้ยอิตาชิ
เฮ้ยเฮ้ย
ไหนอะ
ยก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 
อะไรอะ
ซิงเกอร์
ไม่ต้องห่วงนะ
พ่อกลับบ้านนะพ่อ
พ่อ
พี่กลับไม่ได้นะ
ไม่กลับ
พี่ขอโทษนะชื่ออะไรเนี่ยฮะ
อะไร
อีม่วง ชื่ออะไร
สี่ชุดใช่ไหม
ใช่
ฉันน่ะเหรอ จะขอแนะนำตัวให้รู้จัก ฉัน ให้นามว่า สลับเปลวฟ้า
แม่เปลวฟ้า
ทำไม
เรามาคุยกันดีๆก่อน ไม่อยากจะใช้ความรุนแรง
ทำไม
มันไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมา
แล้วไง
ฉันจะบอกให้รู้ว่าความจริงแล้วน่ะแม่พิกุลแม่ของฉันนี่ก็เป็นผู้หญิงเหมือนกับเธอนี่แหละเธอเราคิดดูเมื่อก่อน
แล้วไง
พ่อขุนไกรเนี่ยเคยอยู่ที่กรุงศรีอยุธยาฉันไม่กล้าเนี่ยแหละเป็นลูกชายอยู่ก็อย่างมีความสุขแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เหรอ
พ่อขุนไกรต้องมาอยู่ที่นี่ มาอยู่กับเธอนั่นแหละ
แล้วไง
ตอนนี้แม่พิกุลน่ะเป็นทุกข์ไม่มีความสุขเลยเดือดร้อนกันไปทั่วฉันก็เลยอยากจะขอเธอให้ปล่อยพ่อขุนไกรกลับไปหาแม่พิกุลที่กรุงศรีอยุธยา
เนี่ยจะบอกเลยให้รู้นะไม่สนใจหรอกนะว่าใครจะเดือดร้อนใครจะเป็นใครจะตายอ่ะแต่เคยได้ยินไหม เสียทองเข้าหัวไม่ยอมเสียผัวให้ใครหรอกเว้ย
เฮ้ย นี่ขอดีๆไม่ให้เหรอ
มาเลย
งั้นมีเรื่องนะ
ไม่กลัว
รอแป๊บนึง
พูดมาได้ไงเนี่ย
เป็นไรไหมจ๊ะ ไม่เป็นไรนะ
จะถามอีก
ดีนะมันหาดีเจองั้นมึงเจอมีดแน่
เฮ้ยเฮ้ย เล่นกันเร็วๆหน่อย
ทำไม
คนที่บ้านโทรมาบอกกู ให้รีบไปกลับบ้านให้ไปปิดบ้าน
ให้รีบไปกลับบ้าน ให้รีบกลับบ้านไปทำไม ทำไม
ให้รีบกลับบ้านไปปิดบ้าน
เพราะอะไรอ่ะ
ก็ไม่มีใครปิดบ้าน
จัดสักทีไหม
ปล่อยมัน ปล่อยมัน
พูดยังผิดเลยไม่รู้จะเอาอะไรกับมึงดีเนี่ย
ขออีกรอบหนึ่งให้กูเข้าใจ
กูบอกให้พวกมึงเล่นกันไวๆคนที่บ้านโทรมาตามกูให้กูกลับบ้านไปปิดบ้าน
คนที่บ้าน
เออ
โทรมาหามึง
เออ
ให้มึงกลับไปปิดบ้าน
เออ
แต่คนที่บ้านมึงนี่เขาเป็นอัมพาตไง มึงกล้าเล่น
อยู่กับที่นะ
ทำไม
อย่าไปไหนนะถ้าแน่จริง
อ่ะเพื่อน
อะไร
กูฝนให้แล้ว แต่เปรี้ยวก็เนี่ยทะลุ
แค่นี้ยังไม่พออีกเหรอ
พ่อจ๋าแม่จ๋ากล้าอุตส่าห์ข้ามน้ำข้ามทะเล มาตามหาพ่อถึงเมืองพม่า จนเสียงแห้งแล้วเนี่ย กล้าไม่คิดเลยว่ากล้าน่ะต้องมาเจอกับเมียใหม่พ่อเขา
เป็นไรจ๊ะพี่
และกล้าก็ต้องมาทะเลาะกับเมียใหม่พ่อเขาด้วย กล้าตั้งใจว่าจะร้องด่ากับเปลวฟ้าสักนิดนึงถ้ายังไงขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจหน่อยนะ
ไฟฟ้าจ๊ะ
มีพวกหรือเปล่า
ใครอะ
เอาเลยพวกพร้อมแล้วเอายัง
ทั้งวัดเลยมั้งเนี่ย
ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะเราอยู่พม่าเนี่ยต้องมีคนรักเราบ้าง
ไปเลยไหม
เดี๋ยวลองดูไม่เสียหายใช่ไหม
ไม่เสียหายจ้ะ
กูก็เชียร์เพคะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักในเรื่องอีฉันเปลวฟ้านะคะรับรองนะคะทั่วทั้งบางปะอินเลยค่ะจะต้องเจริญน้ำก็ใสไฟก็สว่างหนทางก็ดีกะรีถูกค่ะ
เฮ้ย
เลิกเลยเลย โอ้ผิดพลาดไปทั้งวง
แก่แล้วนะยังใจนี่กันอีก
ขอเสียงปีนะครับ
ตัวปีสวัสดี
ไอ้ต้อม
อ้าว อะยังไงอะมึงอะ
อะไรอ่ะ
ทิ้งกันได้ยังไงเนี่ยมาด้วยกันเนี่ย
เลือกเลย ผมเลือกเลยพี่ ผมนี่เลือกเขาเลยเพราะโปรโมชั่นเขาดี
รู้เปล่า
มึงเนี่ยนะโดนหลอกง่าย
กะหรี่อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
กะหรี่พระ
ก็ใช่ไงผมชอบกิน
ทำไม
อร่อย เออยิ่งลูกแค่นี้นะแต่กำลังแจ่ม
มันไม่ใช่อย่างที่มึงคิดเลย
ตลาดนัดก้งโค้งอ่ะ
เออเหมาะกับการขายกะหรี่
รีพัก
กะหรี่พับจ้ะ
กะหรี่พระ
มึงพูดถึงอะไรเนี่ย
มึงผิดหวังใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่อย่างที่มึงชอบเนี่ยมากลับ คำเฮีย ทำเป็นงง
ยิ้วทำไมใครเขาบวช
ไปว่าเขา มานี่เร็ว สายจะไม่ตีแล้วเนี่ยพ่อกลับบ้านไปกับก้าเลย
มึงเป็นอะไร
เอากลับไม่ได้ลูก
Made in Thailand
ไม่รีบไปเลยนะจ๊ะ
ลูกขอโทษเถิดน้อง ขอทาพ่อ สักคำ
อย่าเลยลูกอย่าเลยลูก
พ่อทิ้งแม่ ให้แกช้ำพ่อใจดำไม่เมีย พ่อทิ้ง เมียเก่ามาเอาใหม่ นี่หรือคุณไกลคนกล้า พ่อทิ้งเมียไทยมาได้พม่าทำไม พ่อมา พ่อเมีย
ก็
พม่าเป็นพวกศัตรู พ่อก็รู้ พ่อก็เห็น นางเปลวฟ้า ดูท่าจะเหม็นข้างในอาจเป็นของเสีย พ่อทำตัว เจ้าชู้ พ่อเที่ยวไปอยู่ หลายชาติหากมีลูกกันการขาดก็เหมือนไทยราชไทยเรีย พอเที่ยวเอาเชื้อไปเที่ยวแพร่ กี่ร้อยแม่ พันเดียว
เอาแล้วครับ พ่อ อย่ามาด่าพ่อเลยลูกเอ๋ย ลูกพ่อ
ทำไมพ่อ
เรื่องหลงตั้งขา บ้าปัวพ่อ นั่นมันเป็นข้อเสื่อมเสีย
มันเรื่องจริงเนี่ย
ก็ถูกพม่า ถูกเข็น ที่พ่อจำเป็น ต้องทำลูกนั้นมาพูดปรากปรำว่าพ่อทำจนเปลี่ยไม่อยากมากเมียมากแม่
พ่ออย่ามาอ้างได้ไหม ทำไม
ร้องก็แก่
ไม่ ลงมาดิ
แล้วเพลี
ลงมา
ย
แก่แล้วเพลียก็กลับพิยาไปเลย
ไม่แปลฟ้าที่ฟังแล้วเป็นผักแทนผัว
เอาแล้วครับ เฮ้ย ไอ้ของ
เอาให้เรือจม
แหมมึงนี่สะอาดมากเลยนะ เก่งจังเลย เดี๋ยวคอยดูมาไม่
ช้ำในตายแน่
ไม่ไหวแล้ว
ไปห้องน้ำดีกว่าไหม ตรงนู้นตรงนู้นจ้ะไปตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นไปข้างคลองไปข้างคลองดีกว่านะจ๊ะ
ภาคใต้ปีพาดเนี่ย
ไป ไปไหวไหม
ตรงนี้แล้ว
ป๊อกเสียงแหบช่วยด้วยป๊อก
อ๋อ หนังไม่ใช่หนังสงครามโลก
ใจเย็นๆเป็นไรบ้างหรือเปล่าจ๊ะ ไหนดูสิ
ไก่กบ
ไม่ทำอะไร
บอกว่านะ
มานี่
ให้อยู่แบบนี้เลยอย่าทำแบบนี้
ไม่หาอะไรล่ะ ไปดูที่เขาทำอะไรนู่น อะไรมึงเดินมาเดี๋ยวมึงเจอไงทำไมอ่ะมึงเดินใช้มึงอ่ะ แล้วก็ทำไมจะต้องมาทำงานหนัก
ฉันผิดอะไร ฉันไม่ได้ต้องมาทำงานนะ อย่าใจร้อน อะไร
ไม่รู้กูมึงก็ดูสิ
เนี่ย
สงสัยว่า
แย่คนอื่นหรือไงสกปรก
เฮ้ย
ทำอะไร
เยี่ยว ใช่เลย ติดข้อศอกเลย
เล่นเยี่ยว
เหลี่ยมเลี้ยวยื่น
ไปเช็ดไปทำให้เรียบร้อย
ไป
เยี่ยวมันนี่ให้มันเช็ดสิมามองอะไรกูล่ะ
ไปเช็ดเลยเดี๋ยวผมลื่น
ฮะ
เดี๋ยวลื่น
ลื่นยังไง
ก็เดี๋ยวเดินไปลื่นไงเผื่อเดินไปแถวนั้นไปเช็ดไปให้เรียบร้อย
ก็มาเยี่ยวก็ให้มันเช็ดสิ
ก็บอกให้ไปเช็ดเนี่ย หัวหน้าแล้วเนี่ย
รีบๆทำเถอะจะได้กลับไปล็อกบ้าน
ไปบ้านเนี่ย ทำเดี๋ยวก็กลับบ้านประจำ
เอาแล้วมา
อะไรเนี่ย
เร็ว
ผ้าเกือบหายไม่งั้นเล่นมุกไม่ได้เลย
มึงจะเล่นมุกอะไรอ่ะ
ไหนตรงไหนเนี่ย
ตรงนั้นแหละ โอ้โห มึงลื่นน้ำกระเซ็นเลย
เนี่ยตรงนั้นอีกนะมันไหลไปเลย
ไอ้นี่มันเช็ดยังไงของมันวะ มึงเอาผ้า
ระวัง
โอ้ โอ้
อ้าว ชื่นใจไหมล่ะ
เข้าทางก็เลยอย่างเงี้ย
ไม่อ่ะ
แม่พูดอะไรกันนะ จะไม่รู้จักแบ่งใจ นี่พ่อของเจ้าและเขาไม่ไปแม่ไม่ต้องมาไกลมาเกลีย
รู้ได้ไง
นี่แม่ของเจ้าโอ้ยตัวเขาไม่รัก
รัก
ไม่รู้จักเสียบ้าง ไม่อยากจะคิดไปฟัง ไม่ต้องมานั่งไล่เบีย
มัน
เราผัวกันเมียกันแม่
อย่า
เขาต้องสำคัญชูช่วยนี้พ่อคุณและก็ชอบเสียด้วยแม่ทำงอยตัวดี ไม่อยากใจ ได้ระดับ
เนี่ย
พ่อเองก็รักไอเดีย
เห็นดีนะแม่ ดูแม่สลัง เร็วฟ้า จะมีวิชา รอดตัว เป็นคนที่ตามใจผัว เธอช่างไม่กลัวอ่อนเปรี้ยไอ้กล้าก็เห็น ว่าเป็นจริงว่าเธอเป็นหญิง รอบจัดเธอทำถึงจุดโฟกัสไม่จำกัด จำเกีย
ความสามารถพิเศษ
พอนิ้วกระดิกประตูกระเดิด มันง่ายกว่าเปิด
อะไร
ฝา เบียร์
ก็ ชมกันไปเรื่อยครับพี่น้อง เจ้ากลับไปก่อน
อ้าว
เฮ้ยทำแบบนี้ พ่อกลับไปกับข้าเดี๋ยวนี้เลย
พ่อกลับไปไม่ได้
พ่อกลับไปไม่ได้หรือพ่อไม่อยากจะกลับไป
พ่อมีความจำเป็นเจ้ากลับไปก่อน
ถ้าพ่อไม่กลับไอ้ข้าจะตัดหัวแก เป็นของขวัญให้พ่อด้วย
อย่านะลูกอย่าลูก กล้า อย่าลูก
กล้ากล้านะ
อ้าวเฮ้
เดี๋ยวนะ
ใจ
อ้าวเฮ้ ชมการแสดงกันไปเรื่อยครับพี่น้อง วังสุรนาถครับ เหตุการณ์จะเป็นอะไรครับพี่น้องชมการแสดงกันไปเรื่อยครับ
ถ้าจับได้นะ จะแทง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 ไม่ยั้งเลย
เอาเฮ้ หมดเวลาทำการแสดงครับสำหรับคืนวันนี้